โอ้ สเบียงแง่จัด พวกเจ้ามาเบิงบ้านงาม สเบียงแน่จัดมาเบิงบ้านงามงามงามสเบียงแน่จัดมาเบิงบ้านงามงามงามสเบียงแน่จัดมาเบิงบ้านงามจักลัง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ ที่กำลังทยอยทยอยเข้ามานะครับวันนี้พามาดูคฤหาสน์สักหลังหนึ่ง คฤหาสน์หลังนี้ราคาไม่ถึงกี่บาทเองนะคะเออหลักแสนนะครับก็พามาที่อำเภอสมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้ก็พามาที่เฟสสองนะครับพามาดูไซส์ XL นะครับไม่ใช่ไซส์ XXL นะครับอันนี้เป็นไซส์ XL แต่มหากาพย์ใหญ่เท่า XXL เลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นบ้านไซส์ XL ห้าสิบสี่ ตารางเมตรนะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทบวกเพิ่มเพราะลูกค้าขอห้องน้ำใหญ่เลยโซนแห้งโซนเปียกอีกหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทรวมแล้วก็เป็น เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ เจ็ดแสน นะครับ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับเป็นบ้านไซส์ XL สวยงามด้วยการออกแบบดีไซน์ของตะเบียเลิศสแมนตันเลยบ้าน เจ็ดแสน กว่าบาทเองนะครับห้าสิบสี่ ตารางเมตรแบบโอ้โหข้างในนี่สวยหรูโก้เก๋เลยนะคะก็บ้านเนี้ยมาดู การดีไซน์ออกแบบของอสมเด็จโมเดิร์นโฮมเรานะ แต่ละหลังเนี่ยแทบไม่เหมือนกันเลยนะครับเป็นบ้านที่มีความสวยงามโดดเด่นด้าน สไตล์โมเดิร์นนะครับโมเดิร์นตัวนี้ผมออกแบบให้เป็นลักษณะว่าเอา รูปแบบของ ซุ้มโค้ง ซุ้มอินตราเดียนะครับสวยงามเลิศสแมนตันเลยไป บ้านหลังนี้เอาเอาขนาดมันก่อนพอดีผมจากด้านหน้ามันอยู่อยู่ตรงนี้นะครับพอดีมันติดโครงเหล็กของบ้านหลังนี้อยู่นะครับ ความยาวของด้านหน้านะครับเก้าเมตรเลยนะครับลึกลงไปหกเมตรไม่รวม texture นะครับถ้ารวม texture แล้วความยาวของตัวบ้านอยู่ที่สิบเมตรคูณนะครับคูณ เจ็ดเมตรนะครับคูณเจ็ดเมตรเลยถ้ามีพื้นที่ บ้านเรานะครับมีไปวัดดูถ้าอยากได้บ้านสไตล์นี้ห้าสิบสี่ตารางเมตรนะครับมีพื้นที่สิบเมตรเนี่ยสิบเมตรไอ้สิบเมตรคูณเจ็ดเมตรเนี่ยเราก็สามารถวางบ้านหลังนี้ได้สบายบื้อเลยนะครับตัวนี้นะครับก็เทพื้นไว้นะครับเทพื้นรองรับบ้านก็แค่นั้นครับความหนาก็ประมาณสิบห้าเซนนะครับตัวนี้นะครับก็แล้วแต่ว่าอย่างอย่างต่ำเนี่ยการเทพื้นนี่ต้องให้กว้างกว่าสิบคูณเจ็ดเมตรนะครับประมาณนี้ก็สวยงามเลิศสแมนแตนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้ ผมขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนนี่เขาดีไซน์เขาออกแบบการ built-in ข้างในเนี่ยโอ้โหสวยมากเลยคุณดูดิบ้านหลังเบลอเนี่ยราคาไม่ถึงล้านแต่เมื่อเอาไปตั้ง ที่ของท่านลูกค้าแล้วเนี่ยโอ้คนบอกว่าหมดกี่ล้านเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าหมดกี่ล้านเนี่ยนี่เลยอ่ะ ดูด่านแรกกันเลยด่านแรกเนี่ย เน็ตหลุดอีกแล้วนะครับเน็ตหลุดอีกแล้วบ้านหลังนี้นี่ห้าสิบสี่ตารางเมตรลูกค้าให้ผมออกแบบเป็นสองห้องนอนนะครับห้องนอนเล็กห้องนอนใหญ่หนึ่งระเบียงหนึ่ง เขาเรียกว่าโซนรับแขกนะครับโซนโถงนะครับแล้วก็หนึ่งห้องน้ำโซนแห้งโซนเปียกนะครับอ่ะปาไปดูกันด่านแรกเลยครับตรงนี้ด้านหน้าถูกออกแบบให้เป็นระเบียงศาลาการประเรียนเก้าตารางเมตรนะครับสวยหรูด้วย texture ที่ผมทำให้มันโค้งนะครับเห็นไหมโค้งล่างโค้งบนนะครับทำให้บ้านดู สวยงามแบบ modern เต็มที่เลยนะครับตัวนี้นะครับผนังบ้านก็เห็นไหมฝั่งทางนี้ก็กระเบื้องทั้งยวงเลย เปลืองมากเลยนะครับคุ้มค่าจริงๆครับกับราคาของเขาด้านหน้านี้ก็จะมี บันไดเดินขึ้นเนี่ยกว้างสองเมตรนะครับสองเมตรก็จะเป็นระเบียงอยู่ด้านหน้าบ้านนะครับนี่สวยงามเลิศสแมนแตนเลยนะคะนี่นี่นะครับแล้วก็ ตรงนี้ครับหน้าบ้านเนี่ยครับก็จะถูกออกแบบให้ยาวเฟื้อยไปนู่นเลยก็ให้เป็นซุ้มโค้งนะครับซุ้มโค้งก็สวยเลยนะคะสวยเลยแล้วก็ในซุ้มโค้งเรื่องหมดเลย <laughs> อย่างปราสาทอินตราเดียเลยนะครับบ้านตัวนี้ สวยงามด้วยสีสันลูกค้าเลือกอ่าเขาเรียกว่าเขียวพาสเทลมานะครับอมฟ้าหน่อยหนึ่งน้ำทะเลนั่นแหละสวยงามมากเลยตัดด้วยส้มนะครับก็อู้ยดูดิบันเทิงเริงใจเลยเธอ ครับก็ต่อเนื่องกันนะครับเพราะว่าเน็ตมันจะหลุดบ่อยเลยไม่รู้ช่วงนี้เป็นอะไรนะครับนี่มาดูด้านด้านหน้าก็เดินมาแล้วเนี่ยเนี่ยด้านหน้าก็คือตรงนี้ครับเห็นไหมสวยไหมมิติของเขาเห็นไหม คุณได้บ้านที่บ้านปูนทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ บ้านปูนทำแบบนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยมีแต่บ้านโมเดิร์นบ้านสำเร็จรูปสมเด็จโมเดิร์นโฮมนะครับที่จะดีไซน์ออกแบบ texture แบบนี้คุณไม่ต้องไปดูที่อื่น <laughs> ที่อื่นทำแบบนี้ไม่ได้นะครับในราคาที่แบบอาจจะถูกกว่าที่อื่นที่คุณเขารับสร้างบ้านนะครับถูกกว่าเยอะเลยนะครับนี่เห็นไหมด้านข้างเนี้ยก็ทิ้งปีกโค้งเว้าลงมาครับเอียงราดเอียงลงมานะครับด้านข้างบ้านนะครับอู้ดูดิมิติสวยมาก บ้านไม่ถึงล้านนะแต่คนจะถามเลยว่ามันกี่ล้านเนี่ยเออเนี่ยเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับนี่เห็นไหมโอ้โหมาดูข้างบนครับข้างบนผมดีไซน์ให้มันโค้งเว้า slope ลงมาด้านข้างบ้านนะนี่เห็นไหมระเบียงโจรขโมงขโมยเนี่ยก็โค้งด้านข้างบ้านทำให้บ้านดูมีความโดดเด่นเห็นไหมครับดู เขาเชิดหน้าขึ้นรับ หลังคาเขาเชิดขึ้นรับแล้วก็เป็นหลังคาอีก step หนึ่งด้านหลังเห็นไหมสวยไหมสวยไหมครับเห็นไหมอุ้ยมันเจิดบันเทิงใจคุณต้องดูให้จบนะครับคลิปนี้นะครับเพราะว่า ข้างนอกนี่สวยขนาดนี้ด้านในสวยกว่านะครับด้านในสวยกว่าเลยนะครับเนี่ยดูดิด้านข้างบ้านผมก็ออกแบบดีไซน์ texture โค้งเว้า นี่ครับเน็ตจะหลุดๆหน่อยนึงนะครับเห็นไหมผมก็คงอ่า interior นะครับอ่า modern ที่ผมสอดแทรกเข้าไปนะครับดูดิดูดิกล่องฝั่งทางนู้นเขาก็เป็นนี่เป็นปีกลงมาบ้านหลังนี้ผมบอกว่า texture เนี่ย เยอะมาก ครับอันนี้ยื่นห้องน้ำออกมาอีกเห็นไหมครับก็ยังมีโจรระเบียงเล็กๆเนี่ยไม่เล็กละวางกระถางต้นไม้ได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวนี้กระเบื้องทั้งยวงเลยบ้านหลังนี้โคตรสิ้นเปลืองเลย การสร้างบ้านแบบนี้เนี่ยของสมเด็จโมเดิร์นโฮมเรานะครับ ราคาบ้านเนี่ย เหมือนคุณได้กำไรนะครับสร้างบ้านแล้วได้กำไรนะครับไม่มีที่ไหนแล้ว <laughs> ที่นี่ละสร้างบ้านแล้วได้กำไร กำไรเยอะมากเพราะว่าผมแถมให้ลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยคุณดูขนาดด้านหลังเฟื้อยไปนู่นเลย สิบเมตรนะครับนี่ยาวเฟื้อยไปเลย texture ด้านหลังไม่ไม่น้อยหน้าด้านหน้าเลยนะครับเห็นไหมเป็นท่อนเป็นตับๆสีส้มๆนี่ขึ้นไปเลยครับเห็นไหมสวยงามมากนะจะเธออุ้ยจะแม่นเฮ็ดบ้านงามเนี่ยตรงนี้ก็มีโจรขโมยตรงนี้ก็จะเป็นโค้งเว้าของ texture ตรงมุมบ้านเห็นไหมครับมันทำให้บ้านดูมีเสน่ห์บ้านดูแบบน่าอวดอ้างมากเลยนะครับห้าสิบสี่ตารางเมตรไซส์ XL นะไม่ใช่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะนี่ยาวเฟือยโอ้โหลายตีนสิ้นก็สวยครับระเบียงโจรขโมยรอบบ้านเลยนะคะหลังบ้านเนี่ยเอาไว้ให้โจรขโมยมันปีนเล่นนะคะนี่มาดูครับความยาวของเขาหลังบ้านนะครับน้ำก็จะไหลตก หลังบ้านหมดเลยนะครับสวยไหมสวยไหม สวยไหมมาดู texture ตรงนี้ครับด้านข้างบ้านเนี่ยครับโอ้โหโค้งลงมา นี่ครับโค้งลาดเอียงลงมาเน็ตมันจะเป็นช่วงนี้จะเป็นเน็ตไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับน่าจะเกิดจากคลื่นเนี่ยครับนี่ด้านข้างโอ้โหดูดิ กระเบื้องหมดเลยนะคะแล้วก็โค้งเว้าตั้งแต่ข้างบนนะครับเราเป็นที่เดียวที่ทำโค้งเว้าอย่างนี้ได้นะครับนี่ทำให้บ้านดูมีเสน่ห์ข้างล่างนี่โค้งเว้ายาวเลยครับ เหมือนเหมือนใต้ท้องเรือเหมือนใต้ท้องเรือนะครับถ้าเปรียบเปรียบนะครับอ่ะใครอยากขึ้นไปดูบนบ้านหัวใจมาเลยเร็วๆ อีฉันฮอน <laughs> อีฉันฮอนแล้วอีฉันฮอนแดดแล้วนะคะใครอยากขึ้นไปเบิ้งบนบ้านก็หัวใจมา หัวใจมาตามทีมมาด้วยสติสตังหัวใจมาให้หน่อย ด่วนจีไปรษณีย์จ๋าฮ้อนแดดนะคะฮ้อนแดด <laughs> อู้จะแม่นฮ้อนนะ ร้อนทุกหย่อมหญ้านะคะแต่บ้านสวยเนี่ยบ้านก็สวยทุกหย่อมหญ้าด้วยเทคนิคการดีไซน์ออกแบบ texture ที่บรำบเรือกเลยนะคะเธอยังไม่เห็นใครเข้ามาคอมหัวใจให้อีฉันเลยนะคะเธอไม่บ่สั่นกับบ่ผ้าขึ้นเบิ่งเด้ มีบอสติ สติสตางมีไหมคะหัวใจไม่มีใครกดให้ก็ อยู่ข้างล่างนี่แหละไม่ต้องขึ้นไปหรอกข้างบน <laughs> มีไหม อ้าวเหรอมันไม่มันมันมันไม่เห็นในไลฟ์นะครับมันไม่เห็นในไลฟ์เดี๋ยวนี้ Facebook เนี่ยเริ่มเริ่มอยากเก็บเงินแล้วเริ่มอยากเก็บเงินแล้วเนี่ย นะปะขึ้นไปดูบนบ้านกันนะคะเอ้ยดูดิโอ้ยสูงจนเทินเลยนะคะเธอบ้านนี่ก็โอ้โหระเบียงโจรขโมยนะคะเหมาะที่จะให้โจรขโมยมาเดินเล่นนะคะนี่ปะขึ้นไปดูบนบ้านนะครับขึ้นไปดูระเบียงก่อนระเบียงก็สวยมากนะคะระเบียงก็ลูกค้าเลือกลายกระเบื้องนี่มาอุ้ยเลิศสแมนแตนเลยนะคะนี่นะคะ นี่โอ้ มางามแท้หนอมางามแท้หนอมานั่งก็จะมีฝั่งเดียวนะครับก็คืออ่าฝั่งด้านซ้ายมือของตัวบ้านนะครับแล้วก็จะมีปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟเมียรอผัวนะครับเอาไว้เสียบชาร์จแบตโทรกระหน่ำด่าผัวนะคะนี่ก็คือปลั๊กไฟมีประโยชน์ต่อเมียนะคะนี่นะคะห้องตัวบ้านเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเรามาโอ้เป็นกล่องเป็นกล่องเป็นกล่องเลยนะครับนี่สวยเลือดสแมนแตนนะคะ ขึ้นมานะคะสองเมตรราวบันไดก็อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ถูกออกแบบเป็นหนึ่งระเบียงนะครับสองห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องน้ำโซนแห้งโซนเปียกนะครับทีนี้ห้องนอนแรกนี่จะอยู่หน้าบ้านเลยนะครับหน้าบ้านเลยลูกค้าอยากได้แบบนี้นะครับคุณจะเอาเป็นห้องนอนก็ได้ห้องทำงานห้องร้องเพลงคาราโอเกะก็แล้วแต่ห้องเชือดก็ได้นะคะนี่ นี่ค่ะห้องนอนสวยมากดูคุณดูฝ้าเพดานโอ้โห เลิศสแมนตันไม่มีปี้เปรียบเทียบอย่างกับวังของสุลต่าน <laughs> ฝ้าหลุมโอ้โหห้องข้างในก็ built-in แบบสวยมากเลยจะแม่ดูดิลูกค้าเอาโทนสีครีมมานะคะก็ built-in ตกแต่งผนังนี่โอ้ ใหญ่โตบะลำบะเหลือกนะอยู่นะนอนนะอาศัยนะจ๊ะแม่ กระเบื้องลูกค้าก็เลือกมา ลายแบบออกไม้หน่อยนึงเหลื่อมภาพเลยกระเบื้องกระเบื้องก็ใช้สีเทาเข้าไปให้มันดูตัดกันนะครับห้องก็จะออกมาสวยดูฝ้าหลุมเป็นก้อนเป็นแท่งใหญ่ๆเลยนะคะ ไปจ้างเขาเนี่ยหลุมเนี้ยเนี่ยสามหมื่นนะคะทำแบบนี้ค่าแรงนะถ้าเราไปจ้างช่าง built-in นะคะแต่เนี่ยแถมให้ฟรีเลยนะคะในตัวบ้านราคาบ้านพร้อมราคา built-in ตกแต่งเลย พร้อมเสร็จหมดเลยทั้ง built-in ตกแต่งทั้งสร้างบ้านนู่นนี่นั่นแต่คุณไปสร้างเอาเองถ้าคุณอยากได้บ้านที่สวยภายในคุณต้องไปจ้างช่าง built-in ตกแต่งหมดตังไปอีกนะคะไม่รวมกับค่าบ้านนะคะแต่สมเด็จโมเดิร์นโฮมเนี่ยโอ้ย ทั้ง built-in จบในราคาเดียวเลยนะคะเธอดูดิโอ้โหหลังเบลออย่างนี้ในราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะห้าสิบสี่ตารางเมตรงามแต่งามว่านะจ๊ะตื้อนี่ก็จะเป็นห้องอยู่ด้านหน้าบ้านนะครับนี่แล้วก็เป็นระเบียงเดินออกมา นี่ครับปะเข้าไปดูโซนข้างในอีกนะครับเนี่ยโซนข้างในต่อไปก็จะเป็นโถงนะครับโถงชั้นในก็คือโถงรับแขก พร้อมหรือยังคะพร้อมหรือยังคะโอ้ยเบิ่งเบิ่งแค่พื้นนี่ก็ กระโพดแล้วนะคะดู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 มันทำ โอ้โหฝ้าหลุมก็สวยนะคะห้องแบบสุดกระดิ่งแมวเลยนะคะนี่ นี่นะคะโอ้ยเงาวับจับตาดูเอาตามรูปภาพนะคะอีฉันอีอีฉันไม่ได้แอปอีฉันไม่ได้โมนะคะดูจากภาพเอาเลยนะคะสวยงามเป็นห้องโถงเลยครับด้านหน้าบ้านนะครับห้องโถงวิ่งโค้งวิ่งคิ้วนะครับนี่โถงเดินเข้ามานี่ฝั่งนี้ก็ทำเป็นเคาน์เตอร์ซิงค์ยาวๆให้ท่านลูกค้านะครับนี่ใส่กระเบื้องลายไม้นะครับฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของตรงนี้ก็ ตู้เย็นนะคะปลั๊กฟงปลั๊กไฟนี่มีให้เอานิ้วแหย่เล่นเยอะแยะมากมายนะคะแม่สวยปะอ่ะเดี๋ยวดูมุมนี้ก่อน นี่ สวยไหมสวยไหม โอ้โห ดูดิ สวยเลิศสแมนแตนเลยนะคะทุกบทบาท นี่ครับเห็นไหมผนังสวยมากเลยครับแม่นี่เห็นไหม โอ้ มีที่ไหนอะทำบ้านแล้ว built-in ตกแต่งแบบไม่บรรยะบรรยังให้ลูกค้าที่นี่เลยนะจ๊ะสมเด็จโมเดิร์นโฮมนะคะเมื่อวานนี้ก็ประชุมการ built-in แบบใหม่อีกแล้วสำหรับการทำฝ้าหลุมทำนู่นทำนี่เราอย่าให้เหมือนใครมีแต่คนมาลอกเลียนแบบแต่ทำไม่ได้เยอะเลยแต่เราจะไม่มีหยุดนิ่งพัฒนาในการทำบ้านให้สวยเพิ่มมากขึ้นอันนี้จะเป็นห้องโถงนะครับห้องโถงรับแขกใหญ่มากนะครับใหญ่มากเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นี่อีกหนึ่งห้องแล้วก็หักมุมมาตรงเนี้ย ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ไงนะครับก็จะอยู่โถงโถงตรงนี้อุ้ยกระจงกระจกบานส่งบานส่องเยอะแยะมากมายนะครับแม่ทีเนี้ยห้องน้ำก็จะอยู่มุมนี้ครับนี่จากยาวๆจากหน้าบ้านมาอุ้ยอย่าเข้าห้องน้ำเลยนั่งอยู่หน้าบ้านก็ตุ้งนุยนุ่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 งนุยนุยเดินมาอันนี้เป็นรอยต่อเดี๋ยวเขาไปเก็บกระเบื้องนะครับนี่รอยต่อของตัวบ้านนี่ก็มาห้องน้ำเลยนะครับห้องน้ำแบบอลังการสามเมตรเลยนะคะเออไม่ใช่สองเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบนะครับใหญ่มากนะครับนี่ห้องน้ำโซนแห้งโซนเปียกเลยนะครับแม่ดิสวยไปหมด อยากจะเล่น อาบน้ำกัน ห้องน้ำนี่ดีอย่างหนึ่งนะครับประตูเข้าทางนี้นะครับลูกค้าก็ทำประตูอีกห้องหนึ่งนะครับไปสู่ห้องนอนได้นะครับนี่อีกห้องหนึ่งนะครับก็โอ้โห ทุกฟังก์ชันครบเซตนะคะแม่เนี่ยฝั่งนี้ก็อ่างล้างหน้าอ่าไอ ไอ อะไรเก้าอี้บรรเทาทุกข์นะคะ <laughs> เก้าอี้ความสุขนะคะใหญ่มากโซนโซนอาบน้ำโซนเปียกเนี่ยโอ้โหอาบน้ำได้สี่คนเลยนะครับเนี่ยใหญ่เลยนะคะก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นไฮเตอร์หนึ่งเครื่องนะคะนี่สวิตช์ตัดไฟนะครับแล้วก็บานกระทุ้งพัดลม มีร่านี่ไม่ได้ยินเสียงเลยดูดปูดปาดปูดปาดเลยนะคะนี่แล้วก็กระจกส่องหน้าอ่างล้างหน้าคนหล่อคนสวยเก้าอี้สวรรค์นะคะโอ้โหมุมมันกว้างมากเลยนะคะนี่โซนอาบน้ำนะคะนี่นะคะโอ้ย เลือดเลยนี่ไงประตูประตูกลายเป็นสองห้องนะครับเปิดเข้าฝั่งทางห้องรับแขกก็ได้หรือห้องนอนก็ได้เห็นไหมสวยเลิศสแมนตันเลยนะคะโอ้ยห้องน้ำเนี่ย ถ้าผมมีตังค์นะไม่ซื้อหรอกรถนะซื้อบ้านหลังนี้ดีกว่า เอาไว้ต้อนรับฝรั่ง <laughs> เอา <coughs> ไว้ ขออภัยค่ะ สำหรับทำไร่เจ้าของค่ะ ห้องนอนใหญ่ก็อยู่อยู่ตรงนี้นะครับเปิดเข้ามานะคะ ไปดูพร้อมกันเลยนะครับเธอนี่ดูดู โอ้ย I love you โอ้ย I love you สวยปะ ดูปะ โอ้ย โอ้โหฟ้าหลุม สวยมากเลย บรรยากาศภายในห้อง เลิศเลอสเปอร์เป็กเลยนะคะเธอดูดิดูเอา ลูกค้าก็อยากใช้โทนสีชมพูนะครับด้านบนก็จะเป็นสีน้ำตาลเพื่อจะตัดห้องนะครับน้ำตาลแบบเลืออมชมพูนะครับเห็นไหมฟ้าหลุมสวยมากเลยแม่ดูดี ดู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 มันทำ กระเบื้องกันเปื้อนก็ไปสุดฟ้า ดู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 มันทำมันทำบ้านได้อย่างนี้เลยนะ ดูดูดูห้องโคตรกว้าง วางเตียงห้าฟุตหกฟุตได้แปดตลบ ดูดูดูความสวยงาม built-in ตกแต่งให้พร้อมเสร็จสับ บ่อยากจะเว้าบ่อยากจะแซบ ให้ดูเอาเองให้ดูเอา ฉันทำเพื่อลูกค้า ทุกทุกคน สวยไหมครับ โอ้ยสมมติเท่าไอ้กระเทือ จะแม่นผู้ผู้นั้นผู้นี้ก็จมให้นี่ไงครับห้องน้ำในตัว โอ้ยขออภัยครับ สำลักน้ำลายตัวเองอันนี้ก็จะเป็นประตูห้องน้ำในห้องนอนนะครับนี่เห็นไหมก็ทะลุเข้าหากันนะครับจะเข้าทางไหนก็ได้ สวยงามอยู่แล้วละจ๊ะเธอ นี่ครับก็นี่ออกจากห้องน้ำมาก็เป็นห้องนอนใหญ่เลยนะครับนี่สวยงามนะครับการ built-in ตกแต่งบอกแล้วว่าเราทำละเอียดมากนะครับเพื่อจะให้ลูกค้าเนี่ยมีความสุขกับการได้มีบ้านของแบรนด์สมเด็จโมเดิร์นโฮมนะครับนี่คุณอยากได้บ้านสวยๆบ้านพร้อม built-in ตกแต่งนะครับ ราคาบ้านที่คุณไปสร้างเอาเองนะมันเป็นราคาการสร้างบ้านนะครับไม่ได้รวมการ built-in ตกแต่งแบบนี้ในตัวบ้านนะครับการ built-in ตกแต่งเนี่ย น่าจะแพงกว่านะครับแพงกว่าสามเท่าของการสร้างบ้านด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเขาต้องใช้ไอเดียนะครับเนี่ย เออพูดตรงๆมันเป็นงานละเอียดนะครับการ built-in การที่เราจะจ้างช่างมา built-in บ้านเนี่ยคุณบอกผมบอกได้เลยครับแพงนะครับแพงส่วนมากคนก็เลยไม่ไม่ built-in หรอกเออทาสีแบบเรียบๆก็พอแล้วพอได้อยู่นะครับแต่อยู่เนี่ยไม่มันไม่ใช่พอได้อยู่นะครับมันได้ ทั้งได้อยู่ทั้งได้อวดอ้างเลยนะครับแล้วก็ทั้งได้ราคาบ้านพร้อมกำไรในการได้บ้านของแบรนด์ของเรานะครับสมเด็จโมเดิร์นโฮมฝากไว้ด้วยนะครับบ้านสวยๆสักหลังหนึ่งนะครับนี่นะครับโอ้นะครับนี่ บ้านหลังนั้นก็เปลี่ยนสีให้ลูกค้า <laughs> เป็นสีขาวนะครับนี่ สีขาวเลยนะครับพาเดินดูอ่ะ กำลังจะเสร็จแล้ว นี่ สวยมากเลยนะครับ โอ้โหยังกับฝรั่งเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมบ้านยังกับฝรั่งเลยนะครับนี่เห็นไหมสวยไหม โอ้โหทุกวันนี้ทำบ้านยังกับมืออาชีพระดับโลก <laughs> โลกระบาดนะคะ นี่นะครับนี่กำลังเก็บงานนะครับ สวยมากนะครับ ขาวนะครับบ้านโทนขาวตัดเขียวนะครับเห็นไหมสวยมากเลย นี่ เอ้ยเหมือนวิมานในฝันเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมศูนย์ สี่ แปด สี่ ศูนย์ หก สี่ หกนะครับหรือ เบอร์ไลน์นะครับสั่งบ้านอิตาเบียมาเลยช่วงนี้ได้บ้านเร็วๆทั้งนั้นเลยนะคะคุณก็จะได้บ้านแบบ สุดยอดกระดิ่งแมวนะครับโดยคุณแชทไลน์หรือทักไลน์มานะครับค้นหาศูนย์ เก้า สาม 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 เจ็ด สาม แปด ก็ฝากบ้านไซส์ XL ห้าสิบสี่ ตารางเมตรหลังนี้ด้วยนะครับรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดแล้วในราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับหลังใหญ่มากนะครับ เอา Fortuner ราคาเป็นล้านมาวางแล้วแลกกันเนี่ยถามว่าเจ้าของบ้านยอมแลกไหมเขาไม่แลกเลยนะคะเนี่ย Fortuner จะล้านกว่าบาทก็ช่างแต่บ้านเนี่ยถ้าคุณไปสร้างเอาเองคุณบวกเพิ่มเติมไปเลยนะครับราคา เจ็ดแสน คูณ เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน คูณสอง คุณจะได้สร้างบ้านห้าสิบสี่ตารางเมตรในราคาหนึ่งล้านสี่แสนถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับแต่อยู่เนี่ยสร้างบ้านครึ่งเดียวของเงินที่คุณมีนะครับเห็นไหมบ้านหลังละ เจ็ดแสนกว่าบาทเหมือนยังเหมือนทำหลังละเป็นล้านนะครับนี่เห็นไหมมีที่นี่ที่เดียวนะครับตอบโจทย์ในการสร้างบ้านนะครับตอบโจทย์ในการที่จะ เม็ดเงินของคุณเนี่ยบอกได้เลย ว่า มันถูกมากนะครับในการที่มาสั่งที่นี่นะครับและอีกที่สำคัญได้บ้านไปอวดอ้างคนนะครับไม่ใช่บ้านได้บ้านไปพออยู่คนละเรื่องกันนะครับได้บ้านเพื่ออยู่พอ การได้อวดอ้างบ้านเนี่ยทำเป็นฮวงจุ้ยนะครับยิ่งคนเดี๋ยวมองบ้านเราเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยก็เป็นฮวงจุ้ยให้เราเลยนะครับประมาณนี้ฝากไว้ด้วยนะครับที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมนะจ๊ะเธอเดี๋ยวพรุ่งนี้มีไลฟ์สดอีกเหมือนเดิมนะจ๊ะ เยอะแยะมากมายนะจ๊ะเธอเข้ามาเนี่ยเนี่ย ก็คือเติมไปละหมู่บ้านเนี่ย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเบื่อนายเน็ต <laughs> เดี๋ยวหายเดี๋ยวหายนะครับก็ยังไงก็ติดตามนะครับคุณก็จะได้เจอบ้านที่ไม่เหมือนใครแต่ละหลังออกแบบดีไซน์แบบแตกต่างกันไปนะครับกดมาดูที่นี่แล้วคุณก็จะได้ความรู้ได้ความสนุกสนานได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่ตลอดเวลาที่ไลฟ์สดทุกๆครั้งไปตอนนี้การไลฟ์สดของเราหรือการเผยแพร่ของเราใน YouTube เนี่ยของแบรนด์สมเด็จโมเดิร์นโฮมตอนนี้ครองอันดับหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะครับเกี่ยวกับเรื่องบ้านก็คือมีให้ดูแทบทุกวันเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับเราจะเติบโตไปด้วยกันเราจะทำงานคุณภาพด้วยกันวันนี้เราเป็นหนึ่งในเอเชียวันหน้าเราจะเป็นหนึ่งในโลก นี่แหละคนสร้างบ้านหนึ่งเดียวในโลกแล้วคนทั่วประ